ทำไมไซส์ สิบสอง ตันของโคมัสุญี่ปุ่น เขาจะต้องแบ่งออกเป็น สอง รุ่น วันนี้เนี่ยเราจะมาเทียบความแตกต่าง พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฝั่งนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ พี แอนด์ พี อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเทียบความแตกต่างของแบ็คโฮจากค่ายโคมัสุนะคะ ซึ่งเป็นโคมัสุไซส์ สิบสอง ตัน ซึ่งโคมัสุญี่ปุ่นไซส์ สิบสอง ตันเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น สอง รุ่น ก็คือ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปรียบเทียบมาหาความแตกต่างว่าทำไมไซส์ สิบสอง ตันของโคมัสุญี่ปุ่น เขาจะต้องแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะคะ ซึ่งวันนี้รถที่เราพามาเทียบกัน ก็คือเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฝั่งนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคหลักๆ เริ่มที่ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กันก่อนเลยค่ะ สำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ น้ำหนักรถของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ตันค่ะ วางเป็นเครื่องยนต์โคมัสุ เอส เอ เอ สี่ ดี เก้าสิบห้า แอล อี ห้า เอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบ common rail กำลังเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ด แรงม้านะคะ คันนี้ก็คือสวยมากๆเลยค่ะสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ยังมีคันอื่นให้เลือกอีกเยอะเลยตอนนี้นะคะ ไปต่อกันที่ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ รุ่นนี้เนี่ยน้ำหนักเขาจะมากกว่า ก็คืออยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด ตันนะคะ แต่ว่าวางเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะ เป็นเครื่องยนต์โคมัสุ เอส เอ เอ สี่ ดี เก้าสิบห้า แอล อี ห้า เอ สี่ สูบเทอร์โบ common rail เหมือนกัน แรงม้าเท่ากันเลยนะคะ ก็คือ เก้าสิบหกจุดเจ็ด แรงม้าค่ะ นอกจากตัวเครื่องยนต์ของเขาที่เป็นตัวเดียวกันแล้วนะคะ ฟังก์ชันอื่นๆของสองรุ่นนี้ก็เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังที่เป็น standard ของทั้งสองรุ่นนะคะ มีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Auto ดี ซี ซึ่งเป็นการเบาเครื่องเร่งเครื่องอัตโนมัติ มีมาให้ทั้งสองรุ่น ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Idling Caution ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนเมื่อเราเนี่ยหยุดพักรถเกิน ห้า นาที อันนี้ก็มีมาให้ทั้งสองรุ่น นอกจากพวกนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของในห้องเก๋ง โหมดการทำงาน โหมดการเดิน และทุกอย่างในห้องเก๋งเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าสองรุ่นนี้เขาจะมีอะไรมาให้เลือกใช้งานบ้างค่ะ อันนี้นะคะก็คือหน้าจอของทั้งตัว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ซึ่งเหมือนกันหมดเลยนะคะ หน้าจอของเขานะจะเป็นเกรดดิจิตอลสามารถที่จะตั้ง password เข้าไปใช้งานได้นะคะ สิ่งที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะคะ ก็มีทั้งเรื่องของอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำนะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง มีการโชว์ชั่วโมงการทำงานที่จอนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูระยะการ maintenance ได้ ดูได้ว่าต้องเปลี่ยนพวกกรองหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราใช้งานไปกี่ชั่วโมงแล้วถึงเวลาเปลี่ยนเมื่อไหร่ กดเข้าไปดูได้เลย แล้วก็เวลาที่รถมีปัญหานะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์เตือนขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือโหเกรดดิจิตอลสวยงามมากๆ ส่วนตัว Arm Crane ซึ่งมันจะเป็น option สำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เวลาใช้งาน Arm Crane นะ จะมีสัญลักษณ์เนี่ยขึ้นมาบนจอตรงนี้เลยว่าตอนนี้กำลังยกอยู่ที่น้ำหนักเท่าไหร่ ยกสูงเท่าไหร่อะไรขึ้นมาตรงจอตรงนี้หมดเลยนะคะ มาดูในเรื่องของโหมดการทำงานบ้าง โหมดการทำงานเนี่ยของเขาจะมีสองโหมดหลักที่เป็นโหมดการทำงานหลักๆนะคะ ก็คือโหมด E เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูนะคะ กดตรงนี้ โหมดหลักนะคะ ก็คือโหมด E ที่เป็น Eco โหมด P ที่เป็นโหมดกำลังสูง นอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีโหมดเสริมมาให้นะคะ ก็คือโหมด L สำหรับยกวัสดุ โหมด B สำหรับหัวเจาะนะคะ และคันไหนที่มีตัวลายหัวเจาะมาให้ ก็จะมีโหมด เอ ที ที ซึ่งเป็นสำหรับใช้งานอุปกรณ์เสริมเข้ามาให้ด้วย นี่นะคะ กดให้ดูอีกรอบหนึ่ง โหมดการทำงานแล้วไปดูโหมดการเดินกันบ้างนะคะ กดจากตรงนี้ได้เลย โหมดการเดินของเขามีสองโหมดนะคะ ก็คือเป็น low แล้วก็เป็น high นะคะ นี่เราก็สามารถเลือกทุกอย่างจากหน้าจอได้เลย สะดวกมากๆเลยนะคะ นี่คันนี้ที่มีกล้องมองหลังนะคะ เป็น standard ก็สามารถกดดูผ่านหน้าจอได้เลย นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีตัวนี้มาให้เราใช้งานด้วย ก็คือตัวล็อกสวิงนะคะ เวลาที่เราไปใช้งานในที่แคบเนาะ กลัวว่าจะมือไปเผลอโดนสวิงแล้วไปชนสิ่งต่างๆ ก็สามารถกดล็อกสวิงจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือการใช้งานทั้งหมดภายในห้องเก๋งโหมดต่างๆนะคะ ของทั้งตัว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ซึ่งเหมือนกันทุกๆอย่างเลยค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเหมือนกันขนาดนี้แล้วทำไมจะต้องแยก ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าโคมัตสุในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองรุ่น ก็คือ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ สำหรับแบ็คโฮไซส์สิบสอง ตัน ซึ่งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยมีผลิตในญี่ปุ่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอรถ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ มั่นใจได้เลยว่าเป็นรถญี่ปุ่นแน่ๆนะคะ และเหตุผลที่เขาแยกออกจากกันเนี่ยก็เพราะว่า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะเขาจะพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับงานพิเศษโดยเฉพาะ ซึ่ง พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยก็จะมีสองสเปค ตัวแรกก็คือเป็นสำหรับงาน Heavy Duty นะ แล้วก็ตัวที่สองก็คือเป็นสำหรับงาน Demolition ก็คือพวกงานรื้อถอนงานทำลายอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันรองรับงานพิเศษที่มันหนักๆนะคะ เขาก็จะมีความแตกต่าง ตรงที่เขาก็จะมีการเสริม ทั้งจุดต่างๆให้มันแข็งแรงรวมถึงเกราะป้องกันให้มันมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจุดแตกต่างของ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปดที่เขาเสริมขึ้นมาจะมีอะไรบ้าง ขอเริ่มกันที่สเปค พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปดที่เป็น Heavy Duty กันก่อน หมวดแรกนะคะก็คือการเสริมให้แข็งแรงขึ้น เสริมอะไรบ้าง เสริมตั้งแต่ปุ้งกีนะคะ เสริมตรงเตงนะคะ แล้วก็ตัวอาร์มด้วย ก็คือมีการเสริมพวกนี้ให้มันแข็งแรงสามารถที่จะรองรับกับงานหนักๆได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เฟรมช่วงล่างก็มีการเสริมให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการเพิ่มน้ำหนักของท้ายถ่วงให้มากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของหมวดการป้องกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆ บี ซี หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปดเนี่ย เวลาออกมาจากโรงงานเนี่ย เขาก็จะมีพวกนี้ติดมาให้ แต่ด้วยความที่รถเรานะ เป็นรถมือสอง เวลาเอาไปใช้งานมาแล้ว มันก็มีการถอดบางอย่างออกไปนะคะสำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปด ที่เป็นสเปค Heavy Duty การป้องกันของเขาที่เสริมมาให้ก็จะเป็นการ์ดป้องกันตรงกระบอกนะคะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการ์ดที่ป้องกันแนวล่างของ body นะคะ หน้าตาไงเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูตรงนี้นะคะ นอกจากนั้น หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปด มีอีกหนึ่งสเปค ก็คือเป็นสเปคสำหรับ Demolition ซึ่งตัวพื้นฐานที่เราพาไปไล่ดูทั้งหมดเนี่ยมีเหมือนกันเลย แต่พอเป็นงาน Demolition เขาจะมีเพิ่มมาอีกนะคะ ก็คือการป้องกันเนี่ยเสริมขึ้นไปอีก เพราะว่าไปใช้ในงานแบบงานรื้อถอนงานอะไรเงี้ย มันก็จะเสี่ยงกับการแบบโดนของร่วงใส่ เขาก็จะเสริมนะคะ การ์ดกันกระจกหน้ามาให้ เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการ์ดป้องกันช่องซันรูฟด้านบนด้วย กันของตกใส่หัวคนขับนะคะ ตกใส่ตัวเก๋ง นี่เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นเขายังจะมีแบบเป็นตะขอนะสำหรับแบบร้อยแล้วก็ยกขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือมีตรงที่บูมแล้วก็มีตรงท้ายรถด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูตรงนี้นี่นะคะ นอกจากนั้นสำหรับสเปค Demolition นะคะ ลายหัวเจาะเนี่ยเขาก็จะมีติดมาให้เป็น standard เลย เพราะว่าเวลาไปใช้งานรื้อถอนอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะต้องเป็นการใช้งานอุปกรณ์เสริมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลายหัวเจาะตรงเนี้ยเขาก็จะติดตั้งมาให้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือความแตกต่างนะคะ ที่โคมัสุญี่ปุ่นเขาแยกแมคโครไซส์ สิบสอง ตันออกเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ และ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นใครถูกใจรุ่นไหนใช้งานแบบไหนมาเลือกไปได้เลย เพราะว่าที่ พี แอนด์ พี นี่มีให้เลือกทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ใครเห็นรถแล้วถูกใจต้องบอกว่าเราไม่ได้มีแค่สองคันนี้นะ เรามีให้เลือกอีกหลายคันเลย อยากจะมาดูตัวจริงเนี่ยมาได้เลย พี แอนด์ พี เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกมสามสิบเอ็ด ฝั่งเข้ากรุงเทพติดถนนใหญ่แบบมาง่ายๆ ใครที่อยากจะคุยข้อมูลเบื้องต้น หรือว่าอยากให้เราส่ง location ให้ ติดต่อ พี แอนด์ พี มาได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ